โครงการศูนย์พักพิงดูแลสุนัขและแมวจรจัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ โดยโครงการนี้นะคะจะอยู่ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ ค่ะ โครงการนี้มีนโยบายแผนพัฒนาระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการคือจัดสร้างหรือพัฒนาสถานพักพิงสัตว์ต้นแบบ เพื่อควบคุมและป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและโรคสัตว์สู่คนอื่นๆ สร้างจิตอาสาในงานด้วยการจัดการสถานพักพิงสัตว์ค่ะ สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลสัตว์และสถานพักพิงค่ะ เพื่อให้บริการที่ช่วยลดจำนวนสัตว์จรจัดอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งวัตถุตามเป้าประสงค์ของโครงการค่ะ จะมีการสร้างสถานพักพิงอยู่ หก ที่ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันจะสร้างแล้วเสร็จอยู่ที่ ห้า ที่ค่ะ จะเหลือในส่วนของศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดจังหวัดเชียงใหม่ที่ยังไม่ได้ดำเนินการสร้างค่ะ ค่ะ โดยสาเหตุและผลกระทบของสุนัขและแมวจรจัดค่ะ สาเหตุของสุนัขและแมวจรจัดมีได้หลายปัจจัยค่ะ อย่างเช่นการขาดศูนย์ดูแลพักพิงสุนัขจรจัด การขาดจิตสำนึกรับผิดชอบของเจ้าของ สัตว์เลี้ยงพลัดหลงออกจากบ้านค่ะ และจะมีในส่วนของการจัดการที่ไม่เพียงพอจากหน่วยงานรัฐค่ะ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์ที่ไม่มีการควบคุมค่ะ และอาจจะส่งผลในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจและสังคมค่ะ ทำให้เจ้าของไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ต่อไปได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของผลกระทบจากสุนัขและแมวจรจัดค่ะ ก็จะมีทั้งในส่วนของสวัสดิภาพของสัตว์ และในส่วนของผลกระทบต่อคนในสังคมค่ะ ในส่วนของสัตว์ก็จะเป็นในเรื่องของการที่สัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัย การไม่ได้ทานอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายค่ะ หรือว่ารวมไปถึงในเรื่องของเมื่อเจ็บป่วยไม่ได้รับการรักษาหรือการจัดการศพอย่างเหมาะสมค่ะ ค่ะในส่วนของสังคมอะค่ะ ก็จะกระทบในหลาย ๆ ด้าน อย่างเช่น ทางด้านสาธารณสุข เนื่องจากสัตว์จรจัดอะค่ะไม่ได้รับการดูแลการรักษาอาจจะมีในเรื่องของพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคอื่น ๆ ที่ติดต่อสู่คนได้ค่ะ ในส่วนของทางด้านสิ่งแวดล้อมก็จะอาจจะเกิดกลิ่นเหม็นจากการขุดคุ้ยกองขยะค่ะ ในด้านของเศรษฐกิจค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการจัดการโครงการหรือว่า เวลาที่มีสัตว์จรจัดในชุมชนหรือว่าในพื้นที่เป็นจำนวนมากอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของชุมชน การเข้ามาในการจัดทำกิจกรรมการค้าขายหรือการท่องเที่ยวลดลงค่ะ ค่ะ แนวทางที่สถานพักพิงสัตว์ช่วยแก้ปัญหานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดตั้งที่พักพิงดูแลสัตว์ค่ะ การให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนค่ะ การสร้างจิตสำนึกให้ความรู้แก่ประชาชน รวมไปถึงเชื่อมโยงองค์กร กับของทางภาครัฐและเอกชนในเรื่องของการควบคุมสัตว์จรจัดค่ะ ซึ่งในผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ผลลัพธ์ระยะสั้นก็จะเป็นในเรื่องของ การลดจำนวนสัตว์จรจัดในพื้นที่ ลดการแพร่ระบาดของโรค ประชาชนมีความเข้าใจในการดูแลสัตว์มากขึ้นค่ะ ส่วนของผลลัพธ์ระยะยาว ชุมชนปลอดภัยขึ้นจากโรคพิษสุนัขบ้า ลดปัญหาการทารุณกรรมสัตว์ ระบบจัดการสัตว์จรจัดที่ยั่งยืนค่ะ และสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของทั้งสัตว์และคนในชุมชนค่ะ ค่ะ ในส่วนของจังหวัดและที่ตั้งนะคะ ค่ะ ในส่วนของเกณฑ์การเลือกที่ตั้งค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกบริบทที่ ที่พื้นที่มีศักยภาพทางการจัดการในเรื่องของกลิ่นเรื่องความสะอาด ค่ะ แล้วก็จะมีระยะห่างจากชุมชนค่ะ มีพื้นที่ท่องเที่ยวในระยะการเดินทางที่ไม่เกิน สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าภายในโครงการจะมีส่วนของพื้นที่เชิงพาณิชย์ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดิน เนื่องจากเป็นโครงการของรัฐค่ะ ก็จะเลือกเป็นในส่วนของพื้นที่ของทางราชการ แล้วก็พื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ ในการสร้างจากนโยบายรัฐค่ะ มีพื้นเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมและก็เอื้อประโยชน์ให้กับโครงการมากที่สุดค่ะ ในส่วนของกลุ่มผู้ใช้งานค่ะ ก็จะเป็นบุคคลในพื้นที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะอยู่ใกล้เส้นทางท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวที่สามารถแวะชมได้ค่ะ มี จำนวนสัตว์จรจัดในพื้นที่ค่ะ ในส่วนของการเข้าถึงก็จะมีระบบถนน เอ่อในการ เข้าถึงโครงการได้ค่ะ แล้วก็สะดวกต่อการ จัดการในเรื่องของเหตุการณ์ฉุกเฉินนะคะ ค่ะในส่วนของเกณฑ์การเลือกที่ตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเลือกพื้นที่ที่ตรงตามเป้าประสงค์ของโครงการค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ ตามแผนพัฒนตามแผนนโยบายการพัฒนาค่ะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์จรจัดในพื้นที่ค่ะ ซึ่งในโครงการนี้นะคะ ก็จะ รองรับสัตว์จรจัดจาก แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนค่ะ ซึ่งอัตราเฉลี่ยรวม สี่ ปีนะคะ เฉลี่ยต่อเดือนจะตกเดือนละประมาณของสุนัขจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสามสิบสาม ตัว แล้วก็แมวจะอยู่ใน ประมาณ ห้าร้อยเจ็ด ตัวค่ะ ค่ะ ในส่วนของการเลือกพื้นที่นะคะ ก็จะดูจากผังเมืองรวมของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งในส่วนของทางพื้นที่ราชการนะคะ ก็จะมีการใช้งานพื้นที่ตามวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งจะมีอยู่หนึ่งพื้นที่ที่จะทำเกี่ยวกับเป็นกิจการของทหาร แล้วก็มีในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ของกองพันสัตว์ต่างค่ะ ค่ะ โดยพื้นที่ที่เลือกนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของกรมการสัตว์ทหารบกค่ะ กรมรบพิเศษที่ห้า ค่ายขุนเณรค่ะ แล้วก็และกองพันสัตว์ต่างค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ติดกับศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ซึ่งจะเป็นใน เอ่อ การภายใต้การดูแลของทหารค่ะ ค่ะ ในส่วนของงบประมาณนะคะ เงินทุนงบประมาณจะได้จากงบประมาณพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองระยะ ซึ่งระยะที่หนึ่งอะค่ะ จะเป็นงบประมาณพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จะงบประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท เป็นงบประมาณการก่อสร้างอาคารและครุภัณฑ์ต่างๆค่ะ แต่ว่าจะไม่รวมในเรื่องระบบสาธารณูปโภค ถนน ไฟฟ้า และก็ประปาค่ะ ในส่วนของระยะที่สอง จะได้งบจากการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ซึ่งงบประมาณจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลงบประมาณเนี้ยค่ะ จะได้มาจากการประชุมคณะทำงานจัดตั้งศูนย์พักพิงจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลอัปเดตในการเกี่ยวกับการจัดการศูนย์พักพิงยังไม่มีอัปเดตเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งล่าสุดจะอยู่ที่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ ในส่วนของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบโครงการอยู่สองส่วนหลักๆค่ะ ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนการช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัดโดยไม่หวังผลกำไรค่ะ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่เอ่อเป็นในส่วนของอาคารสำนักงาน พื้นที่สำหรับดูแลสุนัขและแมวค่ะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของห้องระบบและและห้องเก็บของค่ะ จะเป็นงานระบบหลังบ้านของโครงการค่ะ ค่ะ โดยในส่วนที่สองก็จะเป็นโครงการที่ช่วยทำรายได้ให้เกิดรายได้หมุนเวียนค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของในส่วนของคลินิกรักษาสัตว์ ร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์ โรงเรียนฝึกสุนัข ร้านอาหารและคาเฟ่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของอาคารห้องเก็บซากและเตาเผาค่ะ ค่ะ ในส่วนของการช่วยเหลือสุนัขและแมวโดยไม่หวังผลกำไรค่ะ ก็ในส่วนของพื้นที่แรกก็จะมีในส่วนของอาคารสำนักงานค่ะ ซึ่งจะมีองค์ประกอบต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของหอพักบุคลากรค่ะ ซึ่งพื้นที่รวมอาคารสำนักงานจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าจุดหกศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ค่ะในส่วนของพื้นที่สำหรับสุนัขค่ะ ก็จะมีเป็นในส่วนของอาคารเลี้ยงสุนัขค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สาม อาคาร อาคารแรกคืออาคารกักโรคค่ะ ก็จะเป็นอาคารแรก ที่สุนัข เข้ามาค่ะ ก็จะเป็นระยะเวลาประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ในการตรวจ ฟักเชื้อค่ะ ค่ะ เมื่อผ่านกระบวนการอาคารกักโรคแล้วค่ะ ก็จะเข้ามาสู่อาคาร A ก็จะเป็นอาคารที่จะเลี้ยงแยกเฉพาะค่ะ ก็จะ ในส่วนของอาคาร A ค่ะ ก็จะรับได้อยู่ที่ สองพัน สองร้อยสี่สิบ ตัวค่ะ ค่ะ ในส่วนของอาคาร B นะคะ ก็จะเป็นอาคารเลี้ยงรวมค่ะ ซึ่งในส่วนของอาคาร ในส่วนของอาคาร A ค่ะ จะเป็น ที่พักของสุนัขที่จะเป็นแยกกรงขังเดี่ยวค่ะ แต่ว่าจะเป็นคอกรวมค่ะ ค่ะ ในส่วนของอาคาร B ก็จะเป็นอาคารเลี้ยงรวมค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของสุนัขที่อยู่ในช่วงแข็งแรงวัยรุ่น แล้วก็ไม่ดุร้ายค่ะ จะรับอยู่ที่ สองร้อย ตัวค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของอาคารรออุปการะค่ะ ก็จะเป็นอาคารที่สำหรับสุนัขที่ผ่านการฝึกได้รับวัคซีนที่ครบค่ะ ก็จะรอผู้มาอุปการะค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของห้องเก็บของคลังอาหาร แล้วก็จะเป็นงานระบบหลังบ้านค่ะ ซึ่งพื้นที่รวมสำหรับสุนัขจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบหก ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนของพื้นที่สำหรับแมวนะคะ ก็จะมีในเรื่องของอาคารเลี้ยงแมว ก็จะมีลักษณะ เหมือนกับ ตัวอาคารเลี้ยงสุนัขค่ะ ก็จะแบ่งเป็น สาม อาคารค่ะ ซึ่งสำหรับโรงเรือนสำหรับแมวจะรับแมวจรจัดทั้งหมดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวค่ะ พื้นที่รวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของและงานระบบค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะรวมพื้นที่อยู่ที่ หกพันสามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะรวมไปถึงสระ สระน้ำในพื้นที่ ด้วยค่ะ ก็จะใช้น้ำ ซึ่งจะขุดสระแล้วก็นำน้ำมาใช้ในโครงการค่ะ ค่ะ ในส่วนของส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนในโครงการค่ะ ก็จะเป็นคลินิกรักษาสัตว์ ก็จะมีพื้นที่รวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ ก็จะมีส่วน ต่างๆตามมาตรฐานของคลินิกค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของร้านอาบน้ำตัดขนสัตว์ค่ะ ก็จะพื้นที่รวมอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งหก ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ก็เป็นส่วนของพื้นที่ของโรงเรียนฝึกสุนัขค่ะ ก็จะมีทั้งพื้นที่ฝึกกลางแจ้ง พื้นที่ฝึกในร่มค่ะ แล้วก็จะเป็นลานแสดง ลานแสดงโชว์ มีพื้นที่ชมโชว์การฝึกค่ะ ค่ะ โดยพื้นที่รวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดแปดสอง ตารางเมตรค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นส่วนของร้านอาหารและคาเฟ่ค่ะ ก็จะรวมพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบส สองจุดสี่ห้า ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของอาคารห้องเก็บซากและเตาเผาค่ะ ก็จะมีพื้นที่รวมอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม ตารางเมตรค่ะ ค่ะ สรุปองค์ประกอบโครงการนะคะ พื้นที่รวมทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ตารางเมตรค่ะ ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการรับสุนัขและแมวเข้าโครงการค่ะ ก็จะขั้นตอนแรกก็จะเป็นในส่วนของชุมชนแจ้งเรื่องกับอบต.หรือเทศบาลค่ะ ให้ส่งเรื่องไปที่ปศุสัตว์ค่ะ แล้วก็ปศุสัตว์จังหวัดจะทำ จะทำประวัติแล้วก็คัดกรองสุนัขเบื้องต้นค่ะ ก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนที่ปศุสัตว์จังหวัดจะนำส่งเข้ามาที่โครงการค่ะ ค่ะ ซึ่งสรุปรวมนะคะสำหรับสุนัขก็จะรับ จะมีพื้นที่สำหรับสุนัขจรจัดอยู่ที่ สามพันสี่สิบ ตัวค่ะ และก็แมวจรจัดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวค่ะ ค่ะ ในส่วนไซต์นะคะ ก็จะในส่วนของที่ตั้งโครงการค่ะ ก็จะเลือกพื้นที่ที่ติดกับศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ ในส่วนของบริบทโดยรอบอาคารค่ะ ก็จะ จะพื้นที่ตั้งโครงการค่ะ จะอยู่ที่ถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ค่ะ โดยถนนเส้นนี้ค่ะ ก็จะสามารถมีที่ท่องเที่ยวในส่วนของวัดป่า นาราภิรมย์ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแม่ริมพลาซ่า มีพิพิธภัณฑ์พระตำหนักดาราภิรมย์ค่ะ ค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ก็จะเป็นจุดที่สามารถดึงดูดให้คนเข้ามาใช้ถนนทางเส้นนี้ค่ะ แล้วก็จะสามารถแวะในทางของโครงการได้ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงค่ะ ซึ่ง ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนี้ค่ะ ก็จะให้อยู่ในระยะพื้นที่การเดินทางที่ไม่เกิน สิบห้า นาทีค่ะ ซึ่งจะเป็น เอ่อ ตัวสนับสนุนพื้นในพื้นที่ตั้งโครงการในส่วนของอาคาร เอ้ย ในส่วนของกิจกรรมที่ทำให้เกิดรายได้หมุนเวียนค่ะ ก็จะเป็นจุดที่สามารถดึงดูดคนหรือว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวหรือว่าจิตอาสาที่จะเข้ามาในโครงการค่ะ ค่ะ ในส่วนของการคมนาคมนะคะ ก็ในส่วนของถนนเส้นนี้ค่ะ จะไม่มีในส่วนของรถ รถการรถการเดินทางขนส่งสาธารณะค่ะ ก็จะต้องใช้เป็นรถส่วนตัวเข้ามาในโครงการเท่านั้นค่ะ ค่ะ ซึ่งในบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีส่วนของสถานีขนส่งของเชียงใหม่หลายแห่งค่ะ จะอยู่ในระยะทางที่ไม่เกิน ไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสามารถสนับสนุนพื้นที่ได้โดยการที่จะมีจิตอาสาหรือว่าคนภายนอกเข้ามาสามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ ค่ะในส่วนของขอบเขตที่ดินนะคะ จะใช้พื้นที่รวมอยู่ที่ ยี่สิบสาม ไร่หนึ่งงาน เจ็ดสิบสาม ตารางวาค่ะ ค่ะ โดยพื้นที่ตั้งจะเป็นพื้นที่ของกองพันสัตว์ต่างค่ะ เป็นทรัพย์สินของกองทัพบกอยู่ในที่ดินพื้นที่โครงการสวนเกษตรแผนกเกษตรกสศสามค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพ บริบทโดยรอบที่ตั้งโครงการค่ะ ทางด้านหน้าก็จะติดกับถนนเชียงใหม่ สี่ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีลำห้วยแม่สาเป็นแหล่งน้ำสาธารณะค่ะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นคลองสาธารณะเป็นคลองแม่สาค่ะ ค่ะใน การวางโซนนิ่งนะคะ ก็จะ เป็นจะเน้นในส่วนพื้นที่สีแดงก็จะเป็นในส่วนของบุคคลภายนอกเข้ามาในโครงการค่ะ ก็จะ อยู่ในส่วนของทางด้านหน้า แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่สีเหลืองก็จะเป็นในส่วนของสตาฟเป็นของ พนักงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของสีน้ำตาลก็จะเป็นในเรื่องส่วนของอาคาร เลี้ยงแมวและอาคารเลี้ยงสุนัขค่ะ ส่วนด้านหลังของโครงการก็จะเป็นในส่วนของงานระบบค่ะ ค่ะการ แล้วก็จะมี จุด ศูนย์กลางของโครงการก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ ที่ ที่ในส่วนของบุคคลภายนอกสามารถมองเข้ามาในโครงการได้ค่ะ เป็นการสร้างบรรยากาศแล้วก็จะสร้างระยะห่าง ระหว่างอาคารเลี้ยงแมวและอาคารเลี้ยงสุนัขค่ะ ค่ะก็ ค่ะก็จบแล้วกับโครงการศูนย์พักพิงสุนัขและแมวจรจัดในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ